โสมเกาหลีตังกุยจับแข็งแรงจากภายใน สดใสสู่ภายนอกผมจีดีสุดใจพลอยมุกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาฟังข้อมูลดีๆจากประสบการณ์ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ ท่านเป็นอะไรมาฟังจากปากท่านเลยครับครับผมสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันเอสดีอุไรวงศ์วันดีค่ะ ประสบที่ว่าเจอกับ ท่านจีดีสุดใจพลอยมุกก็เพราะว่าดิฉันป่วยเป็นโรคมะเร็งในมดลูกแล้วก็เป็นกระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูก แต่ทีนี้ว่าดิฉัน ได้เจอกับท่านแล้วท่านก็นำผลิตภัณฑ์โสม มาให้ลองทานคือตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะสองตัวนี้อะค่ะ นี่คือที่ว่าเป็นของมะเร็งกับเส้นทับกระดูกกระดูกทับเส้นนะคะแล้วก็ต่อด้วยตรงนี้นะคะ พอดิฉัน ได้มาเจอกับท่านเจดีสุดใจพลอยมุกแล้วดิฉันก็ดีขึ้นทุกวันนี้ดิฉันรับประทานมาตลอดแต่ดิฉันรับประทานสมมุติว่าตัวเนี้ยค่ะครึ่งฝาสามวันแรกอะค่ะหนึ่งเม็ดสามวันแรกค่ะ หนึ่งสัปดาห์ไปดิฉันทานหนึ่งเม็ดหนึ่งฝาทุกวันเช้าเย็นเลยนะคะแต่ตอนนี้ดิฉันสุขภาพดีๆดิฉันได้เข้ามาในพอลิน่าเน็ตเวิร์กดิฉันได้เข้ามาชมในบริษัทท่านดีมากเลยนะคะถ้าใครสนใจก็ช่วยมาติดต่อเองก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงครับสุดยอดไปครับก็ โสมเกาหลีตังกุยจับแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกครับผมก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณพี่อุไรครับผมก็ผมสุดใจพมุกสวัสดีครับ